สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูชอนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า ของสัปดาห์นะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เด็กๆจะมาเรียนรู้กิจกรรม หน่วยฤดูหรรษานะคะ เรื่องการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาล การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาล เด็กๆควรจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ในฤดูกาลนั้นมีทั้งหมดสามฤดูนะคะ มีฤดูร้อน ฤดู ฝน ฤดูหนาว แต่วันนี้ เรามาดูว่าการปฏิบัติตนในฤดูร้อนควรจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้ที่อากาศร้อนนะคะ เด็กๆไม่ควรออกไปตากแดดนะคะ ไม่ควรตากแดด และก็อีกอย่างหนึ่ง เสื้อผ้าที่ควรสวมใส่ก็คือเป็นเสื้อผ้าที่โปร่งนะคะ ไม่ควรหนาจนเกินไป ถ้าหนาจนเกินไปจะทำให้ มีอบอ้าวนะคะ และขณะที่เด็กๆจะออกจากนอกบ้านไป ออกนอกบ้านไปทำธุระหรือว่าเดินไปไหนๆนะคะ ควรใส่หมวกหรือว่ากางร่มนะคะ อีกอย่างหนึ่งในช่วงฤดูร้อนนี้ถ้าเด็กๆเล่นหรือว่าอยู่ที่ในที่ร้อนนานจนเกินไปก็อาจจะทำให้ป่วยได้ด้วยนะคะ ต่อไป มาดูซิว่าการปฏิบัติตนในช่วงฤดูฝน ในช่วงฤดูฝนนี้เราก็ควรจะปฏิบัติตนกันยังไง เด็กๆก็ทราบแล้วนะคะว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยจะมีอากาศชื้น นอกจากอากาศชื้นแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางครั้งมันก็ร้อน บางครั้งมันก็หนาว ก็เรียกว่าอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ ในฤดูฝนพออากาศร้อนอบอ้าวปั๊บ ก็จะมีฝนตกลงมานะคะ การปฏิบัติตนในฤดูฝน เราจะทำยังไงไม่ให้ตัวเปียก เสื้อผ้าเปียก ผมเปียกนะคะ การที่เด็กๆจะออกนอกบ้านในช่วงฤดูฝน ก็ควรใส่ชุดกันฝน เสื้อคลุมหรือว่ากางร่มนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสื้อผ้าเปียก ผมเปียกนะคะ ถ้าร่างกายของเราไม่โดนน้ำฝน ไม่โดนละอองฝน ก็จะไม่เกิด อันตราย อันตรายยังไง อันตรายจากน้ำฝนก็คือถ้าถูกน้ำฝนแล้วก็จะมีเชื้อโรคต่างๆ มาติดที่ร่างกายของเราเนี่ยอาจจะทำให้ไม่สบายด้วยนะคะ อ่านอกจากการปฏิบัติตนในฤดู ร้อน การปฏิบัติตนในฤดู ฝน ต่อไปก็มาเรียนรู้การปฏิบัติตนในฤดูหนาวนะคะ ดูซิว่าในช่วงฤดูหนาวนี้ เด็กๆควรดูแลสภาพร่างกายของเรา ให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะเด็กเล็กนะ เด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ และที่สำคัญผู้มีโรคประจำตัว ซึ่งจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ในช่วงฤดูหนาว และต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ในช่วงฤดูหนาว การปฏิบัติตนในฤดูกาลต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะสำหรับเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็ควรปฏิบัติตนและทำร่างกายของเราให้อบอุ่นนะคะ ให้เหมาะสมกับฤดูกาลนั้นๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในการปฏิบัติตนตามฤดูกาลต่างๆแล้ว เด็กๆก็ได้เรียนรู้ฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาวนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในฤดูของประเทศไทยทั้งสามฤดูแล้วนะคะอ่าอย่างภาคเหนือก็จะมีสามฤดู มีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ภาคกลางก็มีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะคะ แต่ส่วนภาคใต้ของเรานะคะ ภาคใต้ของเรานี้จะมีสองฤดูลูก มีฤดูร้อนกับฤดูฝน ส่วนมากแล้วฤดูหนาวจะไม่มีนะคะ ภาคใต้ของเราเนี่ยมีอยู่สองฤดูนะลูกนะ จากกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กๆวันนี้นะคะ หน่วยนี้หน่วยฤดูกาลหรรษานะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ทั้งสามฤดูกันแล้ว คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เด็กๆหนูๆก็คงจะได้รับประโยชน์นะคะ จากหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ และที่สำคัญเด็กๆก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในชีวิตประจำวันเด็กๆจะได้ไปใช้ยังไงคะอ่าได้ใช้ว่าถ้าอากาศร้อนปฏิบัติตนยังไง เวลาฝนตกปฏิบัติตนยังไง เวลาอากาศมันหนาว หนูหนูจะปฏิบัติตนยังไงนะคะ นี่คือข้อสำคัญสำหรับเด็กๆนะลูกนะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพรก็ขอสวัสดีค่ะ